นักเรียนครับเดี๋ยวครูปอจะเฉลยนะครับหลังจากครั้งที่แล้วเราได้สมการมาแล้วเนาะ อันนี้ครับคือสมการที่1ครับนักเรียนครับตรงนี้ครับคือสมการที่2เหมือนเดิมครับเด็กๆ เอาครูปอจะกำจัดนะครับอันนี้เป็น5อันนี้ x นะอันนี้ y ครูปอเลือกจะกำจัด x แล้วกันครับถ้าเกิดตัวนี้เป็น5ตัวนี้ก็ต้องเป็น5เพราะฉะนั้นครับสมการที่1ครับเราจะคูณด้วย5ทั้งก้อนเลยเนาะโอเคครับครูปอได้เขียนอย่างนี้ครับ สมการที่1ครับคูณด้วย5ครับมันเลยกลายเป็น5ครับคูณกับ x บวก y ครับเท่ากับ5คูณกับ100ตรงนี้คูณครับก็ต้องกระจายเข้าไปครับ เลยกลายเป็น 5x บวก 5y เท่ากับ500ครับ อันนี้กลายเป็นสมการที่3เด็กๆครับครูปอจะเอาสมการที่2ครับลบด้วยสมการที่3ครับ เลยกลายเป็น สมการที่2คือ 5x บวก 10y ครับลบด้วย 5x บวก 5y เท่ากับสมการที่2คือ600ครับลบกับ500ดูนะครับเด็กๆครับครูปอจะไฮไลท์ให้นะครับอันนี้คือสมการที่2นะ2นี่คือสมการที่3ลบ3เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นครับตรงนี้ครับเลยได้กลายเป็น 5x บวก 10y ลบนะครับกระจายให้ตรงนี้ก็ต้องกระจายให้ตรงนี้ครับเลยกลายเป็นลบ 5x ลบ 5y ครับ เท่ากับ600ลบ500ได้100 5x ลบ 5x หายครับ 10y ลบ 5y ได้ 5y ครับเท่ากับ100 y เดียวครับจึงเท่ากับ100ส่วน5ครับ y เดียวครับจึงเท่ากับ5 2 y จึงเท่ากับ20เมื่อเรียนได้ y เท่ากับ20เสร็จแล้วนะครับเรามาดูครับ แทนค่า y เท่ากับ20ในสมการที่1ครับสมการที่1คือ x บวก y เท่ากับ100ก็คือก้อนนี้นะครับสมการที่1เลยกลายเป็น x บวก20เท่ากับ100ครับ x เดียวครับจึงเท่ากับตรงนี้ครับบวก20ย้ายข้ามฝั่งไปเป็นลบ20นะครับ100ลบ20 x จึงเท่ากับ100ลบ20ได้80ครับ เมื่อนักเรียนได้นี้ครับนักเรียนจะรู้แล้วครับว่า x คือ80 y คือ20นักเรียนครับมาดูครับแล้ว x คืออะไรล่ะ x นี่ครับให้เหรียญ5บาทมีทั้งหมด x เหรียญครับ แสดงว่าสรุปคำตอบของเราครับเราจะตอบว่า ตอบนะครับเหรียญ5บาทครับมี 80 เหรียญครับ แล้วก็เหรียญ10 บาทมีเหรียญ10 บาทก็คือ y นะครับ y คือ20 เหรียญครับ อันนี้ครับคือเฉลยการบ้านนะครับ เสร็จแล้วเด็กๆครับ เราจะต้องเรียนเรื่องนี้กันต่อไปก็คือการแก้สมการนะ ครูป๊อตมีตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับ ตัวอย่างที่2ครับ เดี๋ยวครูป๊อตขออนุญาตคัดลอกนะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับเด็กๆวันนี้การเรียนนะครับ ก็คือว่าจดในสิ่งที่ครูป๊อตสอนไปด้วยนะครับ ลงสมุดแล้วก็เดี๋ยวเราถ่ายรูปลงใน Google Classroom นะครับ แล้วเดี๋ยวครูป๊อตจะมีการบ้านให้เด็กๆทำด้วยนะ 1 ข้อเนาะ โอเคไหมครับ มาดูครับ จำนวนที่ 1 ลบด้วย 7 เท่าของจำนวนที่ 2 มีค่าเท่ากับลบ42 และ 3 เท่าของจำนวนที่ 1 ลบด้วย 2 เท่าของจำนวนที่ 2 เท่ากับ 140 จำนวนทั้ง 2 คือจำนวนใด ตอนนี้ครับเด็กๆเด็กๆไม่รู้เลยว่าจำนวนที่ 1 คืออะไร และเด็กๆก็ไม่รู้เลยครับว่าจำนวนที่ 2 คืออะไร เพราะฉะนั้นครับ ตรงนี้ครับเราจะทำการสมมุติครับ 1 ให้ จำนวน ที่ 1 คือ x ครับ แล้วก็ ให้ จำนวน ที่ 2 คือ y ครับ ทีนี้ครับเด็กๆครับ เราลองมาแทนค่าครับ คำตอบของมันจำนวนที่ 1 ลบด้วย 7 เท่าของจำนวนที่ 2 มีค่าเท่ากับลบ42 ครูป๊อตขออนุญาตคัดลอกมานะครับ เราจะแปลงคำนี้บรรทัดนี้ครับให้เป็นสมการ ดูนะครับ จำนวนที่ 1 ครับ จำนวนที่ 1 คือ x ลบครับ 7 เท่าของจำนวนที่ 2 7 เท่าของจำนวนที่ 2 ก็คือ 7y ครับ เท่ากับครับ ลบ42 นี่ครับ อันนี้ขั้นตอนนี้ครับคือการแปลง คำพูดครับให้เป็นสมการ ต่อมาครับ และ 3 เท่าของจำนวนที่ 1 ดูนะครับ 3 เท่าของจำนวนที่ 1 ลบด้วย 2 เท่าของจำนวนที่ 2มาดูนี่ครับ 3 เท่าของจำนวนที่ 1 3 เท่าครับ 3 เท่าคือ 3 ของคือคูณครับจำนวนที่ 1 คือ x ครับก็คือ 3x ลบด้วยครับก็คือลบ 2 เท่าของจำนวนที่ 2 ก็คือ 2y เท่ากับ 140 เด็กๆครับ ตรงนี้ครับเราได้สมการมาแล้ว อันนี้ครับคือสมการที่ 1 อันนี้ครับคือสมการที่ 2 เดี๋ยวครูป๊อตจะมาเขียนข้างล่างนะครับให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ 1 คือ x ลบ 7y เท่ากับลบ42 กับ 3x ลบ 2y เท่ากับ 140 อันนี้คือสมการที่ 1 นะครับ อันนี้คือสมการที่ 2 เด็กๆดูตามครูป๊อตนะครับ ในการกำจัดครับ เราทำ 7y ให้เป็น 2y ไม่ได้ เราทำ 2y ให้เป็น 7y ไม่ได้ เราทำ 3x ให้เป็น x ยังไม่ได้ แต่เราทำ x ตัวนี้ครับให้เป็น 3x ได้ โดยการที่เอา3ครับไปคูณสมการที่ 1 ดูนะครับครูป๊อตต้องการเปลี่ยนตรงนี้ครับให้เป็น 3x นะครูป๊อตจึงเอา 3 ไปคูณครับเด็กๆครับ นำ3ครับ คูณกับสมการที่ 1 ครับ โดยกลายเป็น 3 ครับ คูณกับ x ลบ 7y เท่ากับครับ 3 ครับ คูณกับลบ 42 3 คูณกับ x ลบ 7y ครับ กระจายเข้าไป กระจายเข้าไป เลยกลายเป็น 3x ลบ 21y เท่ากับ 3 2 6 3 4 12 ลบ 126 กลายเป็นสมการที่ 3 เด็กๆครับ ดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือสมการที่ 2 อันนี้คือสมการที่ 3 เห็นไหมครับ เด็กๆมี 3x เหมือนกัน แสดงว่าครูป๊อตสามารถกำจัด 3x ได้ ครูป๊อตจึงบอกว่าโอเค ถ้างั้นต่อไปนี้เด็กๆดูตามนะครับ ให้เอาสมการที่ 2 ครับ ลบด้วยสมการที่ 3 สมการที่ 2 ของเราคืออะไรครับ คือ 3x ลบ 2y ลบด้วยสมการที่ 3 ครับ ก็คือ 3x ลบ 21y เท่ากับครับ 140 ลบด้วยลบ 126 เด็กๆครับ ดูตามครูป๊อตอีกครั้งหนึ่งนะครับ สมการที่ 2 ครับ คือตรงนี้ นี่ครับ ลบสมการที่ 3 ครับ คือก้อนนี้ ตามครูป๊อตทันนะครับ ถัดไปครับเด็กครับ ครูป๊อตจะกระจายเข้ามาครับ เลยกลายเป็น 3x ลบ 2y ลบ 3x ลบเจอลบเป็นบวก 21y เท่ากับ 140 ลบเจอลบเป็นบวก 126 3x ลบ 3x หายครับ ลบ 2y บวก 21y กลายเป็น 19y ครับ เท่ากับตรงนี้ได้ 6 4บวก2เป็น 6 1บวก1เป็น 266อ่ะ ทีนี้ครับ y เดียวครับ y เดียวครับจึงเท่ากับตรงนี้ครับคูณอยู่ย้ายข้ามฝั่งไปหารครับ266หารด้วย19 y เดียวครับจึงเท่ากับ19 1 19 19 1 19ลบกันเหลือ19 1 19ลบกันเหลือ7 19 4 76 y จึงเท่ากับ14ครับ เมื่อเรียนได้ค่า y แล้วครับมาต่อครับ หาค่า x ครับเลยบอกว่าแทนค่า y เท่ากับ14ใน1หรือ2หรือ3ก็ได้แต่ครูปอเลือกสมการที่1นะครับ เลยกลายเป็น x ลบ 7y ครับเท่ากับลบ42 x ลบ 7y คือ14ครับเท่ากับลบ42 x ลบ7 4 28ใส่8ทด2 7 1 7ทด2เป็น9ครับจึงเท่ากับลบ42 x เดียวครับจึงเท่ากับจากลบ98ครับ ย้ายข้ามฝั่งครับกลายเป็นลบ42บวกกับ98 x ครับจึงเท่ากับ8บวก2ได้6 9ลบ4ได้56ครับ เพราะฉะนั้นครับเด็กๆครับเราได้ค่า x กับค่า y นะครับ x กับ y คือ56กับ14มาดูครับ x ของเราคืออะไรครับเราบอกแล้วครับ ให้จำนวนที่1คือ x ดูนะครับ เพราะฉะนั้นครับครูป๊อตขออนุญาตนะครับ เพราะฉะนั้นครับ จำนวนที่1คือ x ซึ่ง x ก็คืออะไรครับ56จำนวนที่2คือ y y ก็คือ14ครับเสร็จแล้วครับข้อนี้ครับเด็กๆครับ ไม่ยากเกินไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับเด็กๆครับ เดี๋ยวกันบ้านนะครับครูป๊อตจะให้เด็กๆทำ2ข้อ โอเคไหมครับ ข้อที่1กับข้อที่5โอเคไหมครับเป็นควิซนะครับ10คะแนนทำส่งท้ายคาบ โอเคไหมครับ เดี๋ยวครูป๊อตจะไฮไลท์ประโยคบางประโยคให้ เรียนดูก่อนเป็นไฮไลท์นะจำนวน2จำนวนซึ่งมีผลต่างของ3เท่ากับจำนวนแรกกับ2เท่ากับจำนวนที่2เท่ากับ7และผลต่างของ2จำนวนเท่ากับ2จงหาทั้ง2จำนวนนั้นมาดูครับ จำนวน2จำนวนนะครับซึ่งมีผลต่าง ผลต่างนี่ลูกคือการนำมาลบถูกไหมครับของอะไรครับ3เท่าจำนวนแรกกับ2เท่าจำนวนที่2เท่ากับ7ให้จำนวนแรกเป็น x เนาะ จำนวนที่2เป็น y นะเลยกลายเป็น 3x ครับกับ2เท่าจำนวนที่2คือ 2y ผลต่างคือลบครับเท่ากับ7อีกตัวหนึ่งครับ ผลต่างของ2จำนวนครับเท่ากับ2แสดงว่า x ลบ y เนี่ยครับต้องเท่ากับ2แน่ๆโอเคไหมครับแล้วเด็กๆก็แก้หาค่าของสมการโอเคไหม ส่วนอันนี้ครับแม่มีธนบัตรใบละ20 บาทและ50 บาทอยู่ในกระเป๋ารวมทั้งหมด9ใบแสดงว่าครูป๊อตบอกเลยให้แม่มีธนบัตรใบละ20 บาทเนี่ย x ใบ และใบละ50 บาทเนี่ย y ใบ โอเคไหมครับ แสดงว่ารวมทั้งหมด9ใบแสดงว่าใบละ20เนี่ยบวกใบละ50 บาทเนี่ยต้องมีทั้งหมด9ใบถูกไหมแสดงว่ามันก็เหมือนกับเอา x ใบเนี่ยบวก y ใบเนี่ยเท่ากับ9ใบ รวมเป็นเงิน300 บาทการหาค่าเงินครับ ก็คือ20เนี่ย ก็ต้องคูณกับ x 5เนี่ย50เนี่ยก็ต้องเป็น50คูณกับ y แสดงว่าค่าเงิน2ตัวนี้ครับรวมกันต้องเท่ากับ300การบ้านมี2ข้อนะครับเดี๋ยวเด็กลองทำดูนะส่งท้ายคาบ10คะแนนข้อละ5คะแนนนะครับ โอเคครับ